นี่เธอ
ปลาตัวเล็กก็เยอะ
ตรงนั้นเลยอย่ายอม
อุ้ย ดู
มาทางนี้ปอนมาทางนี้เร็วๆมาทางนี้ลูกมามาทางนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ถึง
วันนี้เรามาทำทานให้อาหารปลานะคะอุ้ยปลาสวายตัวใหญ่ๆเล
ทางนี้ลูกเอาลงลงมาลงมาลง
ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูเห็นปลาตัวเล็กด้วย
มาลงมา อ่ะโยนให้มันเลยโยนให้มันเลย
โอ้ ยนี่ไงปลาตัวเล็กก็อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ว้าว
เอ้ยสวยอ่ะ
ว้าว
ป้าอิมขอไปให้ตรงนั้นได้ไหม อ้าว
ก็ตรงนี้มันก็ยังใส่ตรงนี้เลยลูกอืมตรงนี้มันค่อยใกล้ๆหน่อยเห็นไหม
อืมมันก็ได้ใจ
มันอ้าปากหวอเลยหนูก็หลบสิลูก
อ่ะ ว้าวนั่นพี่กาหนูเล็กก็มา
ว้า
โอ้
ว เอาลงตรงนี้นะ มันลื่นนะไม่เอากัน
ทำไม
มันลื่นมันลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเฉลยเดี๋ยวมันเฉลยลงน้ำนะ
มันลื่นลูกมันลื่น มันมีตะไคร่น้ำลูกไม่ไม่ลงไป
มันจะค่อยๆลอยไปอ่ะ
โยนเออ
ก็อยากโยนไปทางนู้นอ่ะ เย้ เย้ เย้
เยอะมาก
ปลาเยอะหนูอยากเอาอีก
ตอนนี้อาหารปลาหมดแล้ว เล็ก ปลาตัวเล็กเขาจะมากินอาหารตรงนี้ เพราะว่าถ้ามัน ถ้าอาหารลอยน้ำมาปลาตัวใหญ่เขาจะกินหมด เพราะฉะนั้นปลาตัวเล็กเขาต้องมากินแถวแถวเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเขาก็
มันมีแต่เก่าแล้ว
อือหื
ลูกเขี่ยอาหารลงไป
อ ก็ไม่ต้องเขี่ยก็ได้ลูกเห็นไหม
ขอขอเขี่ยอาหารลงไป
ปลาเยอะเลยอ่ะ
อยากจับอ่ะ
ปลาตัวเล็กเขาจะมากินอาหารตรงนี้ เพราะว่าถ้ามัน ถ้าอาหารลอยน้ำมาปลาตัวใหญ่เขาจะกินหมด เพราะฉะนั้นปลาตัวเล็กเขาต้องมากินแถวแถวเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเขาก็
มันมีแต่เก่าแล้ว
อือหื
ลูกเขี่ยอาหารลงไป
อ ก็ไม่ต้องเขี่ยก็ได้ลูกเห็นไหม
ขอขอเขี่ยอาหารลงไป
ปลาเยอะเลยอ่ะ
อยากจับอ่ะ